อิมินาสกาเตนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเตนะธรรมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโทธภคะวาพุทธังภคะวันตังอภิวาเทนิสวาขาโตภคะวตาธโมธรรมังนัมัสสานิ สุปติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนมามิวันทามิพุทธังสัพพเมโทสังพมะพเมพันเตวันทามิธรรมังสัพพเมโทสังพมะพเมฆันเตวันทามิสังฆังสัพพเมโทสังพมะรเมพันเตนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยมปิธรรมังสารนังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสารนังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอรหังสัมมาสัมพุทโธว,วิชชาจารณะสัมพันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตะโรปุสสธรรมมสารติสัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภะคะว,วติสวาคาโตภะคะว,วาตาธโม สันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญิโกปัจจตันเวทิตาโกวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทานตะตาภูริสักุคานิอัฏฐปูริสปุกขลาเอสะภควะโตสาวกสังโกอาหุไนโยปาหุไนโยภักขิในโยอันชลนีตะระนิโยอนุตตะรังปุญญะเกตังโลกัสตี